เฮ็ดคลิปบ่ต้องคิดหยังหลายครับ พี่น้อง เฮ็ดคลิปสั้นๆคลิปเรียว แบบนี้ก็เป็นคลิปครับเนี่ย ก๋วยเตี๋ยว น้ำตก เส้นหมี่เหลืองนี่ครับ อย่าไปเฮ็ดยาวเด้อครับเฮ็ดสั้นๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งให้เข้าใจ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับสวัสดีครับ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เส้นหมี่เหลือง เหนียวนุ่ม นี่ครับ แต่ว่าการเฮ็ดคลิปยาวก็ โฆษณา stream ที่เขาได้ครับ พี่น้องเฮ็ดคลิปยาวนำก็ได้ คลิปสั้นคลิปยาวพี่น้องก็ เฮ็ดคลิปยาวหลายๆครับ เปลี่ยนกับข้าวเปลี่ยนอาหาร นี่แหละครับ วิธีคนทำงานอย่าไปคิดหยังหลายอันใดมันง่ายก็กินไปเลยครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ